เรื่องการที่
การที่จะปล่อยตัวคุณทักษิณนะคะ
ก็เข้าใจว่าจะมีการปล่อยตัววันที่18นะครับผมก็เชื่อว่าทุกอย่างก็เป็นไปตามกระบวนการการยุติธรรมนะครับกรมราชทัณฑ์กระทรวงยุติธรรมแล้วก็โรงพยาบาลตำรวจครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะตรงนี้ในส่วนของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมได้มีการรายงานขั้นตอนอะไรอย่างเงี้ยตรงนี้
ไม่ครับก็ตามที่พูดไปเมื่อวันที่ข่าวออกมาแล้วนะครับเพราะทุกอย่างเป็นไปตามกฎหมายทุกอย่าง
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ปล่อยตัวนี่ตอนกลางคืนไหมคะ
ไม่ทราบเลยครับผมไม่ทราบวันที่ 18แหละผมไม่ทราบว่า
ค่ะ
ผมไม่แน่ใจข้อกฎหมายว่าวันที่18ก็คือวันที่18แหละนะครับ
ค่ะ
ไม่แน่ใจครับไม่ได้มีการคุยกันไม่ได้ลงรายละเอียดครับผมเชื่อว่าทุกอย่างก็เป็นไปตามขั้นตอนตามกฎหมายครับ
ทางท่านนายกจะมีโอกาสได้ไปเจอคุณทักษิณพูดคุยอะไรกันไหมคะหน้าหลังปล่อยตัว
ก็ต้องดูตามความเหมาะสมนะครับผมเชื่อตามความเหมาะสม
ค่ะ สามารถให้คำปรึกษา
นะครับผมเชื่อว่าเรื่องของ ที่ถามมาก็คือเรื่องของว่าจะไปขอคำแนะนำอะไรไหมใช่ไหมครับ
ค่ะค่ะ
ผมเชื่อว่าในฐานะนายกรัฐมนตรีเนี่ยผมให้เกียรติ อดีตนายกรัฐมนตรีทุกท่าน
ค่ะ
นะครับถ้าเกิดมีโอกาสเจอกันตามงาน
ค่ะ
นะครับหรือแม้กระทั่งถ้าเกิดว่ามีเรื่องจำเป็นที่ ท่านนายกรัฐมนตรีในอดีตเนี่ยมีความชำนาญในเรื่องนั้นเป็นพิเศษเนี่ยผมเชื่อว่าผมไม่เขินอายที่จะไปปรึกษาครับนะครับวันนั้นเจอท่านพลเอกประยุทธ์ก็คุยกันตั้งชั่วโมงกว่า
ค่ะ
นะครับมีหลายเรื่องที่ท่านก็ให้คำแนะนำมานะครับ
ก็คือแค่ขอคำปรึกษาแต่ในเรื่องของการจะให้เป็นรัฐบาลงานไม่มีใช่ไหมคะ
ไม่ได้ยังไม่ได้คิดไปไกลขนาดนั้นผมยังไม่ทราบว่าท่านอยากทำอย่างนั้นหรือเปล่า
ค่ะ
อยู่ดีเราไปพูด ก้าวล่วงไปอย่างนั้นมันก็ไม่ถูกต้องนะครับท่านผมเชื่อว่าท่านก็ จากไปหลายหลายหลายปีแล้วก็คงมีเรื่องที่อยากจะทำนะครับแล้วท่านเองท่านก็ยังไม่สบายอยู่ด้วยนะครับตรงนี้ก็ ต้องดูตามความเหมาะสมนะครับ
โอเคค่ะ
เมื่อวานได้ทานข้าวกับผอเป็นอย่างไรบ้าง
เมื่อวานนี้ตอนเย็นก็ได้ไปทานข้าวกับท่านผบ.ทั้งสามเหล่าทัพแล้วก็รวมถึงท่านผู้บัญชาการทหารสูงสุด แล้วก็ท่านเลขาธิการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมแล้วก็มี ท่านปลัดกระทรวงกลาโหมด้วยนะครับก็มีการ ก็อย่างที่ผมเรียนนะครับว่าเราจะมีการพูดคุยกันอย่างสม่ำเสมอ นะครับมีการเรื่องพูดคุยเรื่องพัฒนากองทัพนะครับท่านมีข้อกังวลใจอะไร นะครับเราก็จะมีการพูดคุยกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ รักษาพระราชวงศ์หรือบุคคลสำคัญต่างๆก็มีการเน้นย้ำว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับต้องให้ความถูกต้องนะครับโดยที่ไม่ให้ประชาชนเดือดร้อน นะครับซึ่งก็เห็นตรงกันหมดนะครับแล้วก็มีการเรื่อง พูดคุยกันเรื่องของสวัสดิการของทหาร นะครับเพราะว่าอย่างที่ท่านทราบอยู่อาทิตย์ที่ผ่านมาผมก็ไปเยี่ยมแฟลตตำรวจมานะครับ ก็สอบถามไปทางท่านผู้บัญชาการเหล่าทัพว่าชีวิตความเป็นอยู่ของทหารเป็นอย่างไรบ้าง ไม่ใช่แค่มิติของที่อยู่อาศัยอย่างเดียว นะครับในแง่ของ โรงเรียนเองซึ่งก็ไปไฟแล้วมาว่ามันมีถึงแค่ปวชเองนะครับซึ่ง เป็นที่น่ายินดีนะครับว่าโรงเรียนในช่างทหารเนี่ย สามารถผลิต แรงงานที่เข้าสู่ ตลาดแรงงานได้อย่างถูกต้องตรงฝาเพราะเป็นเรื่องของวิศวะนะครับเป็นเรื่องของอาชีวะ ซึ่งก็รองรับแรงงานตลาดแรงงานใหม่ที่จะเข้ามาในประเทศไทยนะครับอุตสาหกรรมไฮเทคต่างๆก็ต้องการนายช่างเยอะนะครับ ทางท่านผู้บัญชาการเหล่าทัพก็บอกมาบอกว่าปัจจุบันนี้ให้ได้แค่ถึงปวชอย่างเดียวก็มีการพูดคุยว่าอาจจะทำให้ถึงปวสได้แล้วก็ต่อยอดไปทำ MOU ถึงปริญญาตรีต่อได้ นะครับเรื่องสถานพยาบาลต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลของเหล่าทัพเองซึ่งยกตัวอย่างเช่น โรงพยาบาลภูมิพลของทหารอากาศที่เนี่ยมีคนไปรักษาอยู่ปีนึงเป็นล้านคนแต่ว่าเป็น บุคลากรของกองทัพเองก็ประมาณแค่ 10% เอง นะครับก็แสดงว่าโรงพยาบาลเหล่านี้ก็ให้การบริการกับพี่น้องประชาชนค่อนข้างจะดีแล้วก็ลงลึกไปถึง หน่วยผมไม่แน่ใจว่าใช้คำถูกหรือเปล่าสถานพยาบาลตาม สถานที่ของทหารทั้งหลายนะครับทางกองพลกองทัพทั้งหลายที่กระจายอยู่ทั่วประเทศ
โรงพยาบาลประจำค่าย
นะครับ ที่ตามค่ายทหารใช้คำว่าค่ายทหารใช่ขอบคุณครับ
โรงพยาบาลประจำค่าย
ก็ไปคราวนี้จะไปมอบโฉนดจากกองทัพด้วยใช่ไหมครับก็ตามหมายที่บอกท่านผู้บัญชาการทหารบกก็จะลงไปด้วย นะครับแล้ว ก็จะถือโอกาส ให้ท่านพาไปดูเนี่ยสถานพยาบาลในค่ายทหารด้วยนะครับอาจจะไปดูที่ความเป็นอยู่ของทหารด้วยเหมือนกัน นะครับก็ต้องถือว่าเป็น ข้าราชการเป็นบุคลากรที่เราต้องให้ความเป็นห่วงเป็นใยทุกๆภาคส่วนเท่าเทียมกันเสมอภาคนะครับต้องให้อยู่แล้วก็ดูแลกันอย่างมีศักดิ์ศรีส่งต่อไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาชีพที่ถ้าเกิดว่าวันหลังเขาเกิดไม่อยากเป็นทหารแล้วเนี่ยเขาสามารถไปประกอบอาชีพได้อย่างมีเกียรติมีศักดิ์ศรีมีรายได้ที่เหมาะสม นะครับเมื่อคืนก็มีการพูดคุยกันในเรื่องเหล่านี้ยาวพอสมควรเหมือนกัน นะครับอาหารอร่อยบรรยากาศดีครับ ขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ